สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับเนาะ กันกับแนวทางนะคะ แนวทางนะคะ ตำลาวของเรานะคะ สูตร แอดเห็น FC หลายๆ ท่านนะคะ คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นะคะ โอ้ พวกเจ้าก็สังเกตนะคะ แอดไม่ได้สังเกตนะคะ เสียดายนะคะ งวดก่อนน่าจะแบบว่านี่นะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ในตัวเจาะของสูตรหลานแล้วนะคะ FC บอกว่าเอาตัวเด่นนะคะ เด่นสูตรเก่ากับเด่นสูตรใหม่มาวินกันว่าซั่น มันก็จะเหลือน้อยตัวนะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ในตัวเจาะของหลานแล้วนะคะ เข้ามาสามงวดแล้ว สี่งวดแล้วนะคะ แต่ว่าสูตรหลานมันก็เดิน สูตรเก่านี่เดินมาสี่งวดเนาะ สูตรเก่านะคะ หลังจากที่หลุดไปก็เดินติดต่อกันนะคะ แล้วก็สูตรใหม่นี่เข้ามาหกงวดติดนะคะ ถือว่าอันตรายอยู่นะคะ อันตรายแล้วนะ วันจันทร์นี่พิจารณากันดูหน่อยเด้อค่ะ อันตรายอยู่นะคะ สูตรนะคะ มันน่ากลัวค่ะ ยิ่งเดินดียิ่ง โอ้ ก็เสียวอยู่นะคะเนาะทุกคนนะ เอา ขอให้ปังอีกนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังเด้อ เอานี่มาดูกันนะคะ แอดเห็น FC นะคะ คอมเมนต์หลายๆ ท่านเลยว่าซาน เอาเด่น เอาเด่นนะคะ เด่นสูตรเก่ากับเด่นสูตรใหม่นะคะ แอดก็งงอยู่ว่า FC เอาเด่น FC บอกให้เอาเด่นอีหยังกับอีหยังจับกันนะคะ แต่ถ้าเอามาวินนะคะ เอาวินของหลานมาไอ้นี่มันก็วินมันก็เข้าไปที่ชนกันอยู่ที่ห้าตัวนะคะ แต่ว่าวินห้าตัวนี่เข้าทุกงวดเลยเนาะ วินห้าตัว ผู้ใดล่ะเป็นคนอันสังเกตเห็นผู้แรกเฮ้ย ผู้ใดสังเกตเห็นนะคะ ที่แรกแอดก็งงนะคะ ไม่เห็น แล้ว FC ก็มาคอมเมนต์นะ แอดอย่างนี้อย่างนี้เด้อ สูตรหลานว่าซั่น เอาสูตรหลาน เด่นหลานกับเด่นไอ้เด่นเก่ากับเด่นใหม่เนี่ยมาประกบกัน เอา ที่แรกแอดก็ยังงงอยู่นะคะ เพิ่นก็พากันอธิบาย โอ้ หลายๆ คนเข้านะคะ งวดก่อนนี่แอดก็มองนะคะ แอดก็ เอ้า แม่นความเพิ่นเว้ย งวดนี้ก็เลยมาลองดูซิ เราลองนะคะ แต่คือมันไม่ได้มีตัวไหนนอกเหนือจากไอ้นี่หรอกค่ะ มันก็คืออยู่ในตัวเจาะของหลานนี่นะคะ แต่ว่า ห่วย มันก็ลดจำนวนตัวลงนะคะ ลดจำนวนตัวเจาะลงนะคะ เอามาดูนะคะ นางเน้นให้นะคะ สูตรหลานนะคะ นี่ตัวนี้คือตัวสูตรเก่านะคะ ตัวสูตรเก่าเกือบจะโดนโละไปแล้วนะคะ สูตรใหม่จ่อนะคะ เนี่ยวันจันทร์ถ้ามีสูตรใดสูตรหนึ่งพลาดนะคะ สูตรนั้นจะโดนโหวตตกไอ้นี่ไปเลยนะคะ ตกเวทีนะคะ 69 นะคะ ทุกคนเด่น 69 นะคะ นี่เนาะ 61 62 65 68 นะคะ 91 92 95 98 แล้วก็ 69 นะคะ 69 นี่คือตัวเด่นนะคะ ตัวเด่น เจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่เน้นให้นะคะ 16 19 นะคะ 19 นะคะ เจ้าแม่เน้นสุดๆ เป็น 9119 นะคะ ทุกคน เจ้าแม่เน้นสุดๆ คือ 1991 ทำไมถึงเน้นนะคะ เลขวันเกิดนางค่ะ นางเกิดวันที่ 19 เดือน 7 เนี่ยค่ะ 19 เดือน 7 นะคะ ทุกคน สามตัวบนนะคะ นางให้ 691 เนาะ 692 596 แล้วก็ 896 นะคะ ตัววินก็เนี่ยค่ะ วินมันชนกันนะคะ ทุกคนเนี่ยเนาะ วินมันชนกันอะไรก็ให้ดูแล้วนะคะ ตามนี้แหละค่ะ ทุกคนเนาะ วินมันชนกัน มันชนกันนะคะ นี่มันชนกัน 589 นะคะ 5892 นะคะ 25689 นะคะ เรามาดูกันนะคะ วันจันทร์นี้จะผ่านไปได้อีกไหมนะคะ 85 นะคะ เอา 85 กับ 96 บ่ เอามาวินกันบ่ค่ะ เอฟซีบอกว่าเข้ามาสามงวดแล้วแอดนะคะ ว่าซั้น งวดก่อนนี่ก็เด้งติละซั่น เอางวดก่อนพวกเจ้าก็ได้ทั้ง 78 ติบ่ ได้ทั้ง 78 ได้ทั้ง 47 เลยติ ว้า เลิศแท้เฮ้ย ว้า มิน่าละเพิ่นพากันเอ้ย สูตรหลานมาเพิ่นพากันดีใจว่าซั่น ว้า เพิ่นพากันเลิศเด้เนี่ย เอาแต่ถ้าแบบว่าวินเอานะคะ สูตรของหลาน แต่ถ้าวินเอาก็แตกสี่ตัวเลยนะคะ ถ้าแบบว่าวิน วินไม่ใช่แบบว่านี่นะคะ หมายถึงเอาวินของนางนี่มาวินกันนะคะ หกตัวนะคะ วินหกตัว แต่อันนี้เขาใช้วินแค่สี่ตัวนะคะ ก็คือเอามันก็จะได้น้อยกว่าเนาะ มันก็ลดต้นทุนเลยนะคะ บนล่างนะคะ ก็คือเอา 69 แล้วก็ 58 บ่ค่ะ เอามาแอดลองทำดูนะคะ แอดลองทำดูเฉยๆนะคะ ไม่รู้จะยังไงนะคะ ลองทำให้ดูนะคะ เห็นเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์บักหลายคนหนึ่ง แอดไม่ได้เป็นคนคิดได้คนแรกนะคะ เอฟซีนะคะนี่ เอฟซีเพิ่นคอมเมนต์แบบนี้แม่นบ่ค่ะ แบบนี้แม่นบ่ เอาเด่น เอาเด่นนะคะ เอาเด่นเก่านะคะ สูตรหลานเด่นเก่าก็คือ 69 เนาะ เด่นใหม่ก็คือ 85 นะคะ นี่ นี่ แอดลองจับก่อนเนาะ ลองจับแล้วมาแบ่งปันเอฟซี เผื่อมันเข้านะคะ ถ้ามันเข้านี่จึ้งเลยเด้อค่ะ เพราะว่ามันมีแค่สี่ตัวทุกคน เอาสี่ตัวนี่มาวินกันมันได้หกตัวแม่นบ่ แม่นจังซี่อยู่บ่ พวกเจ้าเฮ็ดแม่นบ่ เพิ่นว่าเพิ่นได้สามงวดแล้วว่าซั่น แอดเห็นแต่คอมเมนต์กันสนั่น เอ้า พวกเจ้าก็สังเกตเห็นเนาะ อ้าย เพิ่นบอกแอดตั้งแต่สองสามงวดก่อนนี่แหละค่ะ ตั้งแต่ที่มันเข้าไอ้นี่แล้วนะคะ แต่แอดก็อีหยังคือเอาอะไรมาวินอะไรยังไงคะ แอดก็ยังถามเอฟซีอยู่เนาะ เพราะว่าแอดไม่ได้สังเกตนะคะ แอดก็ยากนำแต่สูตรเจ้าของค่ะ มัวแต่วุ่นกับสูตรตัวเองนะคะ นี่เพิ่นว่าเนาะ เห็นเอฟซีเพิ่นน่ะคอมเมนต์นะคะ โอ้ย คอมเมนต์หลายท่านเลยนะคะ เอา แล้วเฮาลองเบิ่ง เฮาลองเบิ่ง เอาลองดูได้ค่ะ งวดแรก แต่คือมันมีในตัวเจาะของหลานอยู่แล้วนะคะ มีหมดเลยนะคะ ในนี้ตัวเจาะของหลานมีแหละ มีหมดทุกตัวนะคะ มีหมดทุกตัวค่ะ มีหมดทุกตัวนะคะ เอามาดูกันนะคะ นี่เอา 69 เนาะ เอา 69 85 นะคะ 69 85 บ่ นี่นะคะ เอา 69 กับ 85 นะคะ มาวินนะคะ โอ้ ถ้า 85 นี่มันจะอยู่ในวินนะคะ มันจะจับไม่ได้นะคะ มันจะมี 69 98 68 นะคะ 69 98 68 65 95 บ่ เอ้า มันก็มีกู้ตัว มันไม่มีแค่ 85 นะคะ โอ้ ถ้าเป็นสูตร ถ้าเป็นตัววินสูตร ตัววินสูตร ตัววินสูตร อันนี้มันจะไม่มี โอ้ นี่บ่ เอามาจับแบบนี้บ่ค่ะ เอาลองดูค่ะทุกคนนี่นะคะ เอา 69 85 มาจับอย่างนี้บ่ค่ะ โอ้ แต่ว่ามันก็มีในสูตรหลานเลยเด้ นี่นะคะ ก็คือเอาสองสูตรมาใส่กันเลยบ่ค่ะ เอ้า พวกเจ้าบ่งงแม่นบ่ หรือแอดงงเอง มันก็เหมือนกันเด้ค่ะ <laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดมามันก็คือกันเด้ค่ะ มันต่างกันตรงที่มันน้อยกว่าเดิมเนาะ มันไม่มี 61 นะคะ มันไม่มี 61 มันไม่มี 62 นะคะ ถ้ามันออกนี่ก็ถือว่าประหยัดงบได้เยอะเลยนะคะ ถ้ามันมานะคะ ถ้ามันมานี่ก็ถือว่าประหยัดงบได้เยอะเลยนะคะ ถ้ามันมานะคะ ทุกคนเนาะ เอา พวกเจ้าก็พากันเฮ็ดไปเนาะ นี่แหละค่ะ FC เพิ่นบอกแอดนะคะ แอดก็เลยมาลองจับให้ดูนะคะ ก็เอา 69 นะคะ ประกบกับ 85 ใช่ไหมคะ นี่ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ 69 68 65 98 95 85 เอาตัวเด่น เอาตัวเด่นนะคะ มาจับกันเลยเนาะ โอ้ย พวกเจ้าก็หาเฮ็ดไปเนาะ FC นะคะ เอาตัวเด่นมาจับใส่กันเลยนะคะ เด่นกับเด่นนะคะ ประกบกัน เพิ่นว่าเพิ่นได้มาสามงวดแล้วเด้ แต่ละคนน่ะ เห็นคอมเมนต์แบบเดียวกันหมดเลยเด้จ้ะ แอดเอาประกบ เอาประกบ ว่าซั่น โอ้ ลองทำคลิปนะคะ ให้คนอื่นดูนะคะ ไม่รู้นะคะ ว่าออกสู่หน้าจอแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน ตื่นกล้องบ่นะคะ ถ้า FC ไม่บอกแอดก็ไม่เห็นนะคะ บ่ฮู้เรื่องเลยค่ะ FC ไม่บอกแอดก็ไม่ได้สังเกตเห็นนะคะ เพราะว่าคายากอยู่ค่ะ โอ้ย แอดก็ยากอยู่แต่นำอันสูตรแอดพู้นแหล้วค่ะ ยากนำ 30 กว่าหางข่อยพู้น 200 หางข่อยพู้น ว้าย บ่ได้มาสนใจได้ห้าหกหางนี่ บ่อยู่ในลีดค่ะ <laughs> มันหน่อยโพดค่ะ มองไม่เห็นนะคะ เอาลองดูเด้อค่ะ แคปเอาเด้อค่ะ ถ้ามันเข้าก็เอา งวดหน้าก็พากันลองทำดูค่ะ <laughs> FC เพิ่นก็จึ้งเนาะ พากันเฮ็ดไป อ้าว นี่ค่ะ เอา แต่ว่ามันก็อยู่ในวินอยู่แล้วนะคะ อยู่ในวิน อยู่ในตัวจับของนางนะคะ ก็อยู่ในตัวจับแล้วนะคะ เพียงแค่มีทุกตัวแล้วค่ะ มีทุกตัวในวินของนางนะคะ เพียงแค่ไม่มี 85 นะคะ 85 มันก็อยู่ในวินอยู่แล้วเนาะ เอ้า อันนี้มันก็ถือว่าลดลงด้วยค่ะ หมายถึงว่ามันก็ตัด 1 ออกเลยนะคะ มันไม่มี 61 62 นะคะ ไม่มี 61 62 91 92 เอา แล้วถ้ามันมา 61 62 91 92 หรือเฮ็ดจังใดบัดนี้ ฮะ <laughs> ว้าย สิบ่อันนี้บ่ค่ะ เอา นางก็เจาะให้แค่เก้าตัวเองเด้ค่ะ เข้าทุกงวดเลยนะคะ งวดก่อนนี่ก็เข้าค่ะ งวดก่อนก็เข้าตรงๆเลยนะคะ 87 นะคะ เอา แล้วแต่สิพากันเฮ็ดเอาเนาะ พากันหาเรื่องเด้เดี๋ยวนี้ ฮักพี่เสียดายน้อง เดี๋ยวก็สิได้เพิ่ม 85 กัน เอา แล้วถ้ามันออก 61 91 62 92 แล้วพากันเฮ็ดแนวใดบัดนี้จ้ะ <laughs> เอา ลองดูค่ะ ลองดู ลองดู เพิ่นแนะนำมานะคะ แอดก็ทำให้ดูนะคะ ชอบใครชอบมันค่ะ ชอบใครชอบมัน เอา ลองดูเฉยๆนะคะ แอดก็ลองทำให้ดูนะคะ ถ้ามันเข้าก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้ามันเข้าตัวที่หลานเจาะให้นะคะ ตัวที่หลานเจาะให้หรือในวินเนี่ยก็ ตัวไผตัวมันว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> อ่ะ ลองดูค่ะ แล้วแต่สิพากันเฮ็ดไปเนาะ แอดก็มาทำคลิปให้ดูนะคะ นี่แหละค่ะ ประมาณนี้ใช่ไหมคะ ที่ FC ทำนะคะ คือเอาสี่ตัวนี้มาวินกันเนาะ โอ้ อ้าว ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ แตกสามตัว แตกสี่ตัวว่ากันไป สวัสดีค่ะ